มืดตื้อนี่คือวัดค่ะคุณผู้ชมคะไม่มีเงินค่าไฟที่จะจ่ายให้กับทางการไฟฟ้าซึ่งเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่ปากเกร็ดนนทบุรีที่วัดบางพูดนอกตอนนี้ทางวัดถูกตัดไฟแล้วนะคะถูกตัดน้ำไม่มีไฟใช้มา2 คืนแล้วค่ะเพราะว่าทางวัดค้างค่าไฟมานาน3 เดือนเงินเนี่ย 56,000 นะส่วนค่าน้ำก็ค้างอยู่3 เดือน 20,000 รวมเท่าไหร่คะ 76,000 วัดนี้มีพระลูกวัด 25 รูปบางรูปไปขอมิเตอร์ไฟฟ้าใหม่แยกมาค่ะเพื่อจะได้ใช้งานแล้วก็หาเงินจ่ายค่าไฟเองส่วนพระลูกวัดบางรูปก็ต้องกางเต็นท์มานอนหน้าศาลาสิ่งที่จะทำให้มีแสงสว่างได้คือนี่ค่ะเทียนค่ะจุดเทียนอยู่นะคะเป็นแสงสว่างในยามค่ำคืนซึ่งก่อนหน้านี้ไวยาวัจกรคนเก่าเอาแผงโซลาร์เซลล์มาติดตั้งเอาไว้แล้วในบางจุดจะได้แก้ไขปัญหาออกเงินเองทุกบาททุกสตางค์เพราะว่าวัดเนี่ยเคยถูกตัดไฟถูกตัดน้ำมานาน1 สัปดาห์แล้วนี่ไม่ใช่เหตุการณ์แรกค่ะคุณผู้ชมคะแต่เคยเกิดเหตุมาแล้วก็เลยทำให้ไวยาวัจกรต้องควักเงินกระเป๋าตัวเองเอามาสนับสนุนช่วยวัดติดโซลาร์เซลล์นะคะนอกจากนี้ค่ะทางวัดก็ไม่สามารถรับงานฌาปนกิจได้ไงพี่ณรงค์เพราะการจะฌาปนกิจจะต้องใช้ไฟนะคะไม่มีไฟใช้จะให้ทำยังไงนะคะศาลาสวดศพก็ไม่สามารถทำอะไรได้ก็ไม่มีไฟอีกอะค่ะเตาเผาศพก็ทำไม่ได้เพราะเป็นระบบไฟฟ้าต้องปฏิเสธญาติโยมที่ตั้งใจมาทำพิธีหรือว่ามาทำบุญกับทางวัดด้วยนะคะไวยาวัจกรวัดคุณสนิทแดงโชติค่ะบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นแบบนี้เนี่ยแหละต้องแก้ปัญหาไปยืมเงินจากไวยาวัจกรวัดคนเก่า 80,000 บาทแล้วหลังจากนั้นเจ้าอาวาสก็จัดงานทอดกฐินรวบรวมเงินเอาไปคืนให้กับไวยาวัจกรที่ไปยืมเงินมาตอนนี้กลับมาเป็นแบบนี้อีกแล้วค่ะพระลูกวัดหลายรูปอยู่กันแบบมืดๆลำบากมากไม่มีไฟฟ้าใช้ต้องจุดเทียนกันลำบากจริงๆยิ่งฝนตกตอนนี้ยุงก็เยอะด้วยนะคะส่วนการบริหารจัดการเงินของวัดทางเจ้าอาวาสเป็นผู้จัดการเองทั้งหมดค่ะเดือนไหนมีเงินพอไฟฟ้าก็ไม่ถูกตัดนะคะแต่ถ้าหากว่าเดือนไหนเงินไม่พอก็จะต้องถูกตัดแบบนี้ท่านก็พยายามบริหารจัดการแล้วค่ะ
ไม่ได้จ่ายเงินค่าไฟมาประมาณ3 เดือน นะครับ ก็ทางการไฟฟ้าเขาก็ได้มาปลดสาย จากหม้อไฟ3 เฟสก็ตอนนี้ก็เข้าวันที่2คือทางวัด ไม่มีเงินจะไปจ่ายค่าไฟ
ค้างอยู่เท่าไหร่ครับ
ก็ตอนนี้ก็56,000มั้งครับค่าไฟ
ทั้งหมด 56,000
3 เดือนครับตอนนี้ไม่รู้จะไปหาเงินที่ไหนแล้วตอนนี้ก็เลยพระก็ต้องอยู่กันมืดๆอย่างนี้แหละไอ้ตอนนี้หม้อหัวใจของวัดเลยเนี่ยหม้อที่โดนตัดเนี่ย เป็นหม้อใหญ่
ได้ยินแล้วปวดใจเนาะสะท้อนเลยอะค่ะว่าในกรณีใช่
เออ โอ้โฮบางวัดก็ โอนกันคล่องมือเลยนะฮะแต่นี่แหละฮะบางวัดก็นี่แหละครับอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยคุณผู้ชมฮะการไฟฟ้าก็จำเป็นต้องตัดเพราะว่า3เดือนแล้วอะครับ
ค่ะ ใช่จริงๆในเดือนเดียวเขาก็ตัดแล้วนะแต่นี้ 3 เดือนนะคะไวยาวัจกรยังบอกด้วยนะคะว่าหากมีคนเข้ามาช่วยค่ะหลังจากนี้ก็คงจะต้องมาประชุมกันคุยกันโดยละเอียดนะคะถึงเรื่องของการบริหารจัดการเงินวัดให้ดีกว่านี้เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่อยากจะได้เป็นอย่างแรกก็คือขอให้วัดกลับมามีน้ำใช้มีไฟฟ้าใช้ก่อนจะได้มาประกอบกิจของสงฆ์แล้วก็ให้ญาติโยมมาทำบุญประกอบพิธีทางศาสนารวมไปถึงประกอบพิธีด้านของงานศพด้วยนะคะตอนนี้ก็เดือดร้อนกันไปเอาเป็นว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่ดูข่าวนี้แล้วก็อยากจะไปทำบุญก็ไปกันได้นะคะ
ครับ
ที่วัดบางพูดนอกนะคะอยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ